สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะฮะผมไปตี Sierra มานะฮะก็ไปตี Sierra ด้วยโปเกมอน IV0 นะฮะ CP 1000 CP อยู่ในระดับ 1,500 ก็คือไม่เกิน 1,500 นั่นเองนะฮะเป็นตัวที่ใช้ใน Great League ได้ นะฮะ นอกจากจะใช้ตัว 1,500 แล้ว IV ยังศูนย์ด้วยนะครับ เอามาดูตัวแรกในทีมกันดีกว่านะครับ ตัวแรกนะฮะเป็นแลนเทิร์นนะครับ ก็เป็นโปเกมอนน้ำไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้เป็นตัวทีเด็ดของผมอยู่เสมอนะฮะผมชอบใช้มากเลยนะฮะ ก็ตัวนี้ IV0 นะฮะ ท่าแรกจะเป็น Spark นะฮะ ท่าที่ 2 เป็น Thunder นะฮะ แล้วก็ อีกท่าหนึ่งก็จะเป็น Hydro Pump ครับผม อันนี้เป็นท่าที่ทุกคนสามารถหยิบเอาไปใช้ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเป็นเจ้านกครับพีจอร์ดนะฮะ พีจอร์ดเนี่ยนะฮะ IV0 เหมือนกันนะฮะ เป็นนกที่ผมชอบที่สุดในโปเกมอนละนะครับ ผมว่ามันสวยดี นะฮะ ดูธรรมดาและสวยงามนะครับ ท่านะครับเป็น Air Slash นะครับ Aerial Ace แล้วก็ Brave Bird นะฮะ โดยที่ Brave Bird เนี่ยนะครับจะเป็น ท่าที่เมื่อใช้แล้ว defense จะลดนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ต้อง ดูทางหนีทีไล่ให้ดีนะครับ อ่ะตัวต่อมานะฮะ เป็นโปเกมอนน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นสโลโบนะฮะ IV0 นะครับ ตัวนี้ บังเอิญว่าท่านะครับท่าตอนที่ผมใช้นะครับ ในคลิปเนี่ยจะเป็น Bubble นะฮะท่า Bubble นะครับ ซึ่งเป็นท่าน้ำทั้งคู่นะครับ เพื่อเอาไปจัดการกับ เจ้า อะไรอ่ะฮิปโปนะฮะซึ่งเป็นธาตุดิน แต่ว่าในรูปที่ผมแคปเนี่ยมันเปลี่ยนท่าไปแล้วนะครับ โปเกมอนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนท่านะฮะเพื่อเอาไปใช้งานที่แตกต่างกันได้ นะครับ อย่างตัวสโลโบเนี่ยนะครับ พอผมเอาไปตีไออีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้เป็นอีกท่าหนึ่งนะฮะท่านี้ผมใช้ในลีกเลิฟคัพตอนนี้ด้วย นะครับ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดู คลิปกันเลยดีกว่านะครับเน่ ลีเดอร์ Sierra นะครับ เจอโปเกมอน IV0 CP 1500 ครับผม มาปลาเจอปลาครับตัวแรกที่ปล่อยลงไปนะฮะไปเก็บ Energy นะฮะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคนะฮะสังเกตปลาจะไม่โจมตีเรานะฮะนี่นะตอนเปลี่ยนตัวตอนปล่อยท่าปลาจะไม่โจมตีเนี่ยเขาปล่อยท่ามานะฮะเรากันไว้ แล้วเดี๋ยวสังเกตดูนะฮะปลาจะไม่โจมตีเรา เราก็โจมตีฟรีไปอีก2ครั้งเนี่ย มันเป็นเทคนิคนะครับ ใครอยากชนะก็ลองดูเทคนิคพวกนี้มาเจอแล้วครับผมฮิปโป ฮิปโปเนี่ยเป็นท่า Ice Fang นะครับเขี้ยวน้ำแข็ง นะฮะท่าเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลยฮิปโปนี้อึดด้วยนะครับเนี่ยตีไป2ทีโอ้โหเขาตีทีเดียวนี่ลดหวบเลยนะฮะอันนี้ผมใช้มาเพื่อจะดูดเกราะเฉยๆนะครับ เจ้านกเนี่ยมันตีไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะก็ต้องยอมปล่อยให้นกตายนะฮะ ผมโปเกมอน IV0 ผมมีให้ไม่มากนะฮะก็ใช้ตัวเท่าที่มีนะฮะ ทีนี้ผมก็รอจังหวะเนี้ยตอนเปลี่ยนตัวเราต้องรอจังหวะนะฮะ นี่นะฮะเพื่อให้มันเปลี่ยนตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วผมก็ปล่อยไปนะ ที่เลือกเป็นโปเกมอนน้ำเพราะมันทนท่าน้ำแข็งนะฮะนี่แล้วปล่อยเป็น Hydro Pump ไปครับผม เสร็จแล้วก็เก็บ Energy อีก2ทีนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัว ขึ้นมาก็เก็บ Energy ต่อนะฮะตัวนี้ก็จะทนท่าน้ำแข็งได้พอสมควรนะฮะ นี่นะฮะแล้วเขาปล่อยท่ามานะฮะเราก็ยังไม่กดเกาะนะฮะเพื่อ ดึงเวลาไปเรื่อยๆนี่นะฮะ Earth Power ครับ ตีตีตีนะฮะ แล้วดูจังหวะนี้นะครับผมจะไม่ สวิปท่านะฮะให้มัน Excellent นะฮะเอาแค่ Great เพื่อให้มันไม่ตายแล้วผมเก็บ Energy ต่อครับนี่นี่นี่เก็บต่อเห็นไหมฮะมันไม่โจมตีเรานะฮะเสร็จแล้วผมก็เก็บ Energy อีกนะฮะมันไม่โจมตีเรานะฮะแล้วก็ปาบครับนี่ปล่อยท่าไป ต้องกะจังหวะให้แม่นนะฮะไม่แม่นมีตายครับ นี่นะแล้วก็เปลี่ยนตัวนะฮะ เปลี่ยนตัวให้ทันนะ ไม่ทันตายไปเลยนะฮะนี่นะ นี่นี่นะฮะแล้วก็ตีไปแล้วก็ปล่อยครับ Hydro Pump นี่ครับโอ้โหเกือบไม่รอด <laughs> นะฮะ จังหวะอะไรพวกนี้นะฮะลองไปศึกษาดูนะฮะแล้วผมก็ชนะไปนะฮะจังหวะตอนเปลี่ยนตัวโปเกมอนจะชะงักนะฮะโปเกมอนคู่ต่อสู้เราจะชะงักเราจะตีได้2ครั้ง นะฮะจังหวะปล่อยท่าโปเกมอนจะชะงักเหมือนกัน นะครับจังหวะเปลี่ยนตัวปล่อยท่าตายอะไรเงี้ยนะครับโปเกมอนชะงักเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรดีต้องใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างเมื่อกี้มันจะมีเทคนิคอันหนึ่งก็คือตีโดยที่โปเกมอนเขาไม่ตาย นะฮะให้เหลืออีกนิดหนึ่งให้เราเก็บ Energy ได้นะครับ นะฮะอย่างตอนผมตีไอ้ ฮิปโปนะฮะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผม โปเกมอน IV0 นะครับไม่ใช่ไม่มีค่านะครับมันสามารถเอามาเล่นอย่างนี้ได้นะฮะ challenge ตัวเองได้ นะฮะของเขาก็มีค่าโจมตีเหมือนกันนะครับ เอามาใช้เล่นอย่างนี้ได้นะครับสะใจดีนะฮะ นี่ก็จับไป นะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ